ผมเลิกกับแฟนเก่ามาแล้วน่าจะประมาณ2-3เดือนได้ครับเขาให้เหตุผลว่าอยากจะให้ผมแบบไปใช้ชีวิตมากกว่าที่จะมาอยู่กับเขาสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเลิกกับผมไปแล้วเขาก็ดันไปคบหากับพี่ที่เขาเคยบอกว่าเป็นแค่แบบพี่น้องกันนะครับผมเลยอยากรู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่
อืมๆๆ เขาไม่รักเราแล้วครับและเขาก็หาเหตุผลดีๆในการบอกเลิกเราแล้วเขาก็ทำได้เสียด้วย
อืม มี2เรื่องครับเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องของแบบคนเก่าครับผมเลิกกับแฟนเก่ามาแล้วน่าจะประมาณ2-3เดือนได้ครับเขาให้เหตุผลว่าเรื่องของหนี้ที่บ้านเขาอะครับมันเยอะมากเขาเลยแบบว่าอยากจะให้ผมแบบไปใช้ชีวิตมากกว่าที่จะมาอยู่กับเขาสิ่งที่เขาทำก็คือเขาเลิกกับผมไปแล้วเขาก็ดันไปคบหากับพี่ที่เขารู้จักที่เขาเคยบอกว่าเป็นแค่แบบพี่น้องกันนะครับผมเลยอยากรู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ครับ
อือฮึ อืมๆๆ เขาไม่รักเราแล้วครับและเขาก็หาเหตุผลดีๆในการบอกเลิกเราแล้วเขาก็ทำได้เสียด้วยแต่เขาดันมาโป๊ะว่าเราดันไปรู้ว่าเขาไปคบกับรุ่นพี่มันก็เลยทำให้เหตุผลที่เขาบอกเลิกเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เพราะโดนจับโป๊ะได้ทีหลังแต่เหตุผลที่เขาเลิกไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นห่วงตอหรอกครับไม่ใช่เหตุผลนั้นแน่นอนครับคงไม่ใช่เพราะว่าเขารักตอมากเขาไม่อยากให้ตอลำบากสู้เอาความลำบากไปให้รุ่นพี่คนนั้นแทนดีกว่าเพราะว่ารุ่นพี่คนนั้นเหมาะสมกับความลำบากมากกว่าเขารักปอจนเขาไม่อยากให้ปอมาเจอความลำบากแบบนั้นปอคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไหม
อืม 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 ไม่น่าครับผม
มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลิกกับปอได้โดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกแบกรับความผิดอะไรมากมายครับถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รักตอครับมันก็คงจะเป็นความผิดมันอยู่ที่เขาคนเดียวอะคนเราไม่ค่อยกล้าที่จะแบกรับความรู้สึกผิดเยอะๆหรอกถ้าเกิดว่าไม่ได้แมนมากพอไม่ได้ใจมากพอคนหลายๆคนก็มักจะเลือกใช้เหตุผลบางอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกผิดน้อยที่สุดเพราะฉะนั้น
อืม อืม อ๋อแล้วก็
ไม่ต้องไปนั่งสงสัยครับมันไม่ใช่เหตุผลที่เขาบอกเลิกเราแน่นอนเขาไม่รักเราแล้วครับแต่เขาก็คิดว่าเขาอยากเลิกกับเราเขาถึงเลิกกับเราแล้วก็ไปมีคนอื่น
อืม แล้วก็เรื่องที่สองก็คือแบบตอนเนี้ยผมมีคนที่แบบว่าอยากจริงจังด้วยครับผมต้องบอกงี้ก่อนว่าก็เล็งคนนี้มานานแล้วแต่แบบผมไม่มีความกล้าพอเพราะผมคิดว่าแบบถ้ามันจีบติดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบว่าเขามาลำบากด้วยหรือเปล่ากลัวว่าจะโดนแบกรับความคาดหวังไว้เยอะหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าสรุปแล้วควรจะทำไงดีควรจะแบบว่ารอไปก่อนหรือว่าแบบควรจะเริ่มเลยอะไรเงี้ย
อืม ประเด็นแรกเนาะถ้าเรากับเขาเป็นแค่คนรู้จักกันอยู่จะมีวิธีไหนบ้างที่ทำความรู้จักได้บ้าง
ผมเป็นคนที่คุยกับผู้หญิงไม่ค่อยเก่งผมก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะทำไงดีครับ
โอเค งั้นก็ต้องฝึกคุยให้เก่งในช่องพี่เนี่ยมีสอนเยอะแยะเต็มไปหมดไม่อยากไปนั่งหาในช่องอยากเก่งไวคอร์ส Addicted อย่างเงี้ยวิธีการชวนคุยวิธีการเข้าหาเงี้ยก็จะมีอยู่ข้างในนั้นเพราะนั้นเนี่ยต้องไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่ายังไม่พร้อมบางทีการเข้าไปแล้วทำตัวไม่ถูกมันก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้เพราะว่าถ้าในสายตาคือเรามองว่าเขาเป็นปลาวาฬแล้วกันเนาะเพราะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้ตัวเองเป็นปลาวาฬด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นปลาวาฬเราจะไปจับปลาวาฬเนี่ยมันคนละสนามกันนึกออกไหมเราอยากจะจีบใครเราต้องดูด้วยว่าเราเหมาะกับสนามไหนถ้าทุกวันนี้เราเป็นปลาช่อนอยู่แล้วเราจะไปจีบปลาวาฬอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นึกออกไหมเราปลาช่อนเราก็จีบได้แค่ปลาช่อนถ้าเราปลาวาฬเราก็จีบได้ปลาวาฬแต่ว่าถามว่าปลาช่อนณอนาคตจะเป็นปลาวาฬได้ไหมมันก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาตัวเองมากพอถ้าณเวลานี้ตัวตอเองยังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถจีบคนนี้ได้พี่เชื่อว่าเซนส์ตอมันบอกตัวเองว่าเรา
อืม ครับผม อืม อืม ครับผม อืม อืม
ยังพัฒนาตัวเองไม่มากพอ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันมีองค์ประกอบด้วย
อืม
4 เสาหลักนะ1รูปร่างหน้าตา 2 ฐานะการเงิน 3 ชื่อเสียง connection 4 เสน่ห์ถ้าเรามีองค์ประกอบพวกนี้ครบหมดนะครับเราอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยใครๆก็อยากเข้าหาเรา แล้วพอชื่อเสียงไปถึงผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาก็อยากเข้ามาหาเราเอง
อืม
จริงๆ ถ้าอยากรู้ตรงเนี้ยแบบละเอียดนะในคอร์ส
ครับผม
The Magnet พี่มีสอน พี่เอาเรื่องตั้งแต่ตอนอยู่มต้นมาสอนว่าพี่พัฒนาตัวเองยังไง ตั้งแต่มต้น และม .4 ม
อืม
.5 ม .6 พี่พัฒนาอะไรไปแล้วบ้าง แล้วพี่เป็นยังไงไปแล้วบ้าง แต่พี่จะบอกต่อว่ามันเปลี่ยนได้ มันพัฒนาได้แล้วทุกวันนี้ต่อยังไม่มี
อืม ครับผม
skill พวกนั้นต่อก็ไปเรียน แล้วไปเรียนปุ๊บต่อคงนึกภาพไม่ถึงอะว่าวันนี้พี่เป็นเวอร์ชันนี้ และตอนม .2 ม .3 พี่เป็นเวอร์ชันไหนต่อจะเห็นว่าพี่มาไกลมาก
อืม
แล้วสิ่งที่พี่สอนไปในคอร์สมันคือสิ่งที่พี่ทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง
อืม
แต่ในคอร์สพี่ไม่ได้บอกว่าต้องลองผิดด้วยนะ
อืม
เอาไปลองถูกอย่างเดียวต่อจะได้เห็นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่ทำมาแล้ว
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่ามัน work จริงๆ ถ้าไม่มีจุดเปลี่ยนนะวันนั้นนะครับชีวิตพี่คงไม่ได้มาถึงจุดนี้ เพราะฉะนั้นก้าวแรกของการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
เพราะมันจะทำให้เกิดก้าวต่อๆไป ความมั่นใจในชีวิตของตอมันจะเปลี่ยนไป
อืม
ถ้าเกิดว่าตอเดินหน้าชีวิตในรูปแบบเดิมๆวิธีคิดเดิมๆชีวิตตอก็จะเดินหน้าแบบ
อืม
ไม่ได้มั่นใจไม่ได้โดดเด่นกว่าใครอย่างเงี้ยครับมาตลอด แต่ถ้าปอเดินหน้าชีวิตด้วยความมั่นใจมปลายก็ฮอตพอฮอตปุ๊บความมั่นใจก็เยอะพอมั่นใจเยอะปุ๊บอาจจะนำไปสู่การที่เรามีความมั่นใจในการทำงานหาเงิน
อืม
หาความรู้หา connection มากขึ้น ชีวิตมันก็คนละแบบครับถ้าจุดเริ่มต้นเราเริ่มเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจดูเนาะถ้าสนใจคอร์สก็บ้านเขียวได้ หลักๆคือพัฒนา 4 โปรไฟล์นี้โอกาสดึงดูดเพศตรงข้ามก็สูง ไม่จำเป็นต้องคุยเก่ง ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องคุยเยอะเดี๋ยวเขาอยากเข้ามาคุยกับเราเองเนาะเป็นกำลังใจให้ครับ
อืมขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับดีครับถ้าเอาใครสนใจโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะ พบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งครับ ใครอยากโทรปรึกษาเรื่องความรักนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ